อุ้ย อุ้ยทุกคนดู inner น้องดิ Oh my god โอ้ โอ้ยทุกคนเปลี่ยนชุด อุ้ยน้อง Liuyu น่ารักมากเมื่อกี้เห็นปะรอยยิ้มเมื่อกี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบเจอกับบุมบีมนักเขียนนามปากกาปีกฝัน Writer ในช่วงนักเขียน reaction กันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะบุมบีมก็จะมา reaction stage ของน้อง Liuyu นะคะ ที่ร่วมแสดงกับรุ่นพี่ผู้หญิง2คนนะคะทุกคนแล้วก็ stage ของน้อง Liuyu นี้นะคะ ชื่อว่า 万物起舞 นะคะ ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ everything dance ก็คือเหมือนกับเต้นเป็น stage เต้นนะคะทุกคน เต้นทุกๆอย่างอะไรประมาณนี้นะทุกคน ซึ่ง stage นี้นะคะก็อยู่ในงาน Xia Hua New Year Concert นะคะ ทุกคนที่ผ่านมานี้เนาะ ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็น stage เกี่ยวกับอะไรเพราะมีคนแนะนำมานะคะ แต่รู้แค่ว่าน้อง Liuyu มาเต้นกับรุ่นพี่ผู้หญิง2คนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกชื่อเพลงก็คือ万物起舞 Everything Dance เราก็มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปของบุมบิมนะคะฝากทุกคนนะคะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุมบิมด้วยนะคะ กดแล้วหรือยังเอ่ยถ้ากดแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย อุ้ย อุ้ยทุกคนดู inner น้องดิ Oh my god อุ้ย อุ้ยขนลุก
突然兵败无故，
อุ้ยนี่คือรุ่นพี่ทั้งสองคนใช่ป่ะ
感觉一无是处，
อุ้ยทุกคน inner แต่ละคนคือแบบ
哪里来的孤独？痛苦啊痛苦！
โอ้โห
我不知不觉执迷不悟成了招数，
อุ้ยทุกคนแบบเป็น stage ที่มีพลังมาก
为迷路奋斗。
คือส่งมาถึงเรามากๆเลยใจเต้นตุบๆแล้วนะตอนเนี้ยอุ้ยดู Liuyu ดีทุกคน โอ้ ความแบบ
偏偏就阴差阳错，偏失落。
อุ้ยทุกคน อุ้ยฉันชอบอุ้ยชอบอะไรแบบนี้มาก
对的一刻都嫌太多。不不不不不不不，你说什么？不不，全部都是
อุ้ย ขนลุกอะตอนเนี้ยใจเต้นตุบๆเลยอะ
借口。呜呜呜呜呜呜，
อุ้ย Liuyu ลูก ชอบความแบบเนี่ย คือแบบเป็น stage ที่โชว์การเต้นแบบจริงๆอ่ะ ดูดิ ดูดิ โอ้ตีลังกาไปอีก แล้วยังไงจบแล้ว หรือว่า ยังไม่จบใช่ปะ โอ้ยทุกคนเปลี่ยนชุด
别像个小孩装傻发呆，别做个样子不停徘徊，别假装还要半夜半开，说与不说都明白。
ชุดน้องสวยมาก ชุดน้อง Liuyu สวยมาก อุ้ย อุ้ย ทุกคนเราชอบชุดจีนแบบนี้มากเลยอะทั้ง3ชุดเลย
万物皆起，万物皆起，无点归属，
อุ้ยทุกคนอยากใส่จังเลยอะ
点在春夏
จะมีโอกาสได้ไปเที่ยวจีนกับเขาไหมอะเราอะ
处别在
อยากไปเที่ยวอะ ถ้าไปเที่ยวอยากใส่ชุดแบบนี้แล้วก็เดินเที่ยวที่จีนเลย
别再
โอ้โหฝันไว้ก่อนแล้วกัน
一切清楚，不会全盘皆输。
<laughs> อุ้ยน้อง Liuyu น่ารักมากเมื่อกี้เห็นปะรอยยิ้มเมื่อกี้
停徘徊
อุ้ยจะร้องไห้แล้วนะ
说与不
ดูโอ้โหน้อง Liuyu แบบ น้องเหมาะกับชุดแบบนี้มากๆอยู่แล้วมาตั้งแต่แรกอะทุกคน ดูดิ น้องดูแบบมีความสุขอะเอ้ย ดูดิ โอ้โห อุ้ยทุกคน ดูดิ เฮ้ยอันนี้จบจริงๆแล้วใช่ปะ อุ้ยมีแฟนคลับด้วย Liuyu ใช่ไหมได้ยิน อ้ายทุกคนจบแล้วปรบมือก่อน เฮ้ยทุกคน โคตรชอบ เฮ้ยคือแบบ โคตรชอบอะ เราชอบน้อง โอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงเลยคือ การที่น้องใส่ชุดจีนคือเป็นอะไรที่ดีงามมากๆมากๆอยู่แล้วอะ คือ first impression ของเรากับน้อง Liuyu ก็คือในรายการช่วง แล้วครั้งแรกที่เห็นน้อง Liuyu ก็คือน้อง Liuyu ใส่ชุดจีน และก็การที่ได้เห็นน้อง Liuyu ใส่ชุดจีนมาเรื่อยๆทั้งแบบ stage solo อะไรอย่างเงี้ย มันดีอะเราชอบอะเราชอบมากอะและ stage เนี่ย คือ ที่มีคนแนะนำเราใช่ปะเราก็แบบโอเคค่ะเพราะว่าเราชอบน้อง Liuyu อยู่แล้วแบบตาม stage น้อง บ้าง <laughs> ชอบแต่แบบอย่างที่บอกแหละเราไม่ค่อยมีเวลาตามเท่าไหร่อะทุกคนก็ตามบ้างเท่าแบบเห็นเท่าที่แบบเราสามารถเห็นได้อะเราไม่ได้แบบตามทุก stage ขนาดนั้นแล้วก็มีคนแนะนำ stage นี้มาใช่ปะแล้ว ตอนแรกอะที่เป็น เซตแรกละกันชุดเซตแรกก็คือแบบมีความแบบ แข็งแกร่งแบบมีแบบจิกเล็บกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแบบขนลุกมากเราแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างงี้แบบ ขนลุกมากๆๆแล้วก็ ตอนที่เปลี่ยนเซตใช่ปะเป็นแบบ ชุดสีฟ้า ดู Liuyu ชุดสีฟ้าน่ารักมาก 真的真的真的很好อ่ะแบบโคตรดีอ่ะ แบบโคตรดีแบบมันดีอ่ะ ดีจนเราไม่รู้จะพูดยังไงว่ามันดีดีคือวันนี้ที่เรามา reaction ใช่ปะ เรา reaction แบบว่าหลายคลิปเหมือนกันก่อนหน้านี้เราดูของน้อง Mika ไปที่น้อง Mika ร้องกับน้องจิงอีก็คือดีงามมากเป็น stage อีกงานนึงแล้วเราก็ มาดูคลิปนี้ที่แฟนๆแนะนำมา คือก็โคตรดีอ่ะ คือแบบน้องๆแต่ละคนวง INTO1 คือแบบดีงามมากไปออกงานเดี่ยวกันแบบ จึ้งมากแล้วก็แต่ละ stage คือดีงามมากก่อนหน้านี้ก็ react น้องเพชรน้อง Nine ร้องเพลงคู่กัดอะไรอย่างเงี้ยร้องเพลงอยากร้องดังๆแล้วก็แบบไปออก stage งานกันเป็นกลุ่มนั่นนู่นนี่แยกกันไปบ้างอะไรแต่แบบทุก stage เรารู้สึกว่า เฮ้ย จึ้งอะ จึ้งทุกๆ stage เลยอะ เฮ้ยแบบโอ๊ย ใจแม่คือแบบ โอ๊ย คือเราก็รู้นะว่าเดี๋ยวน้องๆจะแบบหมดสัญญาละแต่ว่าการได้เห็นน้องๆแบบ ออก stage จะเรียกพูดไม่ถูกแล้ว คือไปงานเดี่ยวกันแล้วก็รอดอะเรารู้สึกดีเหมือนกันเพราะว่าเรารู้สึกว่า น้องๆมีงานทุกคน น้องๆแบบพอแยกกันแล้วน้องๆก็ยังคงปังแน่นอนอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะตามน้องๆไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าน้องจะอยู่ด้วยกันหรือจะแยกกันหรือจะอะไรเราก็จะตามงานน้องๆไปเรื่อยๆนะคะ บอกไว้ตรงนี้เลยยังไงเราก็ตามแต่ว่า อย่างที่บอกเราเป็นนักเขียนก็เขียนนิยาย ขาย แล้วก็ เราก็จะมีเวลาตามข่าว ประมาณนึงใครอยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับ น้องๆวง INTO1 ก็ ป้ายยาได้เลยใต้คลิปนี้ส่งลิงก์มาให้เราได้เลยว่า stage นี้ดี เป็น stage เกี่ยวกับงานอะไรอะไรเงี้ยบอกเราได้เพราะว่าเราไม่สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้แล้วก็ขอพูดถึง แฟนคลับที่มาแนะนำวงไลท์R1SE คือวงไลท์ถ้าเราพูดชื่อผิดขออภัยด้วย คือเอาจริงๆนะเราอยาก react นะทุกคนแต่แบบ เราไม่รู้ว่าเราจะ react อะไรแล้วก็ เรารู้สึกว่าเรายัง ไม่เข้าถึงสมาชิกขนาดนั้นเรากลัวเราพูดผิดอ่ะเราอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงหรือว่าเราอาจจะต้องมีใครมาแนะนำเราจริงๆจังๆเราถึงจะสามารถ react ได้นะทุกคนเราจะมาแบบ react แล้วแบบเอ้ยคนนี้หล่อคนนี้หล่อเอ้ยคนนี้จึ้งมากแล้วแบบชื่ออะไรยังไงไม่รู้ไม่ได้ทำการบ้านมาจำหน้าใครก็ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย คือเราค่อนข้างแก่แล้วอะทุกคนก็เลยเหมือนกับว่าเราอาจจะได้ทำในอนาคต แต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาศึกษานิดนึงหรืออะไรยังไงเรายังไม่แน่ใจนะทุกคนแต่ว่าขอบคุณมากๆที่มาแนะนำนะคะขอบคุณมากๆจริงๆก็สำหรับคลิปนี้นะคะน้อง Liuyu คือแบบดีงามมาก เหินปัง จนแต่เหินห่าวสำหรับคลิปนี้นะโคตรดีโคตรดีเลยมากๆนะคะทุกคนก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะทุกคนตามไปดูเต็มๆใน IG ของทางค่ายหรือว่า Twitter ของทางค่ายนะคะลงไว้เนาะแต่ว่าสำหรับใครนะคะที่ชอบมาดูคลิปของบุมบิมแล้วก็ชอบคลิปของบุมบิมนะคะก็ฝากทุกคนนะคะกด subscribe ช่องของบุมบิมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุมบิมด้วยนะคะเราจะได้มาเมาส์กันแบบนี้บ่อยๆเนาะก็สำหรับวันนี้บุมบิมขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอยากจะบอกว่า stage ของน้องมีอีกเยอะแยะมากๆที่เรายังไม่ได้ react นะทุกคนเรายังไม่ได้ดูเพราะฉะนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าบูมบิมจะ react stage ไหนต่อนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย
瞎了眼的蓝素，害我犯了糊涂，错就错的离谱，让我恨之入骨。我肆无忌惮的挥霍，没有计较过什么。
偏偏就阴差阳错，偏是我。
我别以为我很脆弱，别想抹掉你罪过。
醉到一刻都嫌太多。呜呜呜呜呜呜呜，你说什么？呜呜，全部都是借口。